สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆนาๆทุกคนครับผมที่เข้ามาติดตามและเข้ามารับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆนาๆออกมาเฝ้าดูหมายคลองครับผม ออกมาดูครับตรงนี้น้ำมันแห้งครับผมก็ มาเฝ้าดูชะโดครับ บัวรกเลยครับตรงนี้ เดี๋ยวเรามาติดตามลุ้นกันดูครับว่าวันนี้ผมจะได้แต้มหรือเปล่านะครับ จุดแรกเดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันครับผม
ช้อน ดิ้นเลย ชักเลย อืม ตัวมันใหญ่ไหมเนี่ย ตัวไม่ใหญ่ ใช้กำลังกินอีกแล้ว อ้วนเว้ย มันมองไม่ค่อยเห็น ถ้ามันขึ้นโล่งๆก็มองเห็นอยู่ครับ เมื่อนี้ไอตัวที่มันขึ้นตัวเมื่อกี้เนี่ยก็ที่ผมยิงเนี่ย ไอผมมัวแต่ปิดกล้องอยู่ พอดีมันขึ้นมาแล้ว เปิดกล้องลองยิงดูทันอยู่ครับ โดนแก้มครับผมนี่ เล็งเอาหัวเลยครับตัวนี้ แต่อ้วนอะอ้วนตับเลย เข้าขวาออกซ้ายเหมือนเดิม หันข้างให้ตัวนี้ โอ้ หาอีกสักตัวสองตัวก็ยังดีครับหน้าร้อนนี้หายาก มาซ้ำดูที่เดิมครับนะนะ มาดูดิว่าจะขึ้นอีกหรือเปล่าจุดนี้ ช่อนใหญ่ คาดเลย มุด มุดแล้ว มุดนี่นี่อยู่ด้านล่างเนี่ย ตัวใหญ่ดูโอ้ดู ขึ้นฟองแล้วผมเปิดกล้องดู จังหวะเปิดพอดีเลยนั่นนะ ปาด คิดว่าจะไม่เจอแล้วตัวใหญ่อ้วนเว้ย ตัวนี้ จะเอาไง เดี๋ยวหลุด เอาได้ไหมเนี่ย เข้าไหน ก้อนโค ยกไม่ได้ ติด มันพาดกิ่งไม้ข้างบนน่ะ ใหญ่อยู่นะตัวเนี้ยโลห้าได้อยู่ จะเอาไปยังไงวะเนี่ยต้องข้ามกิ่งนู้นไปครับผม ไปเอาอะ เดี๋ยวไปดูก่อน ว่ามันโดนเต็มหรือเปล่า แม่แรงดีไปเขี่ยมันออกมาครับผมยกโยนฝั่งเนี่ย จับยกข้ามโยนมาฝั่งนี้เลยไม่รู้ว่ามันไปเกาะอะไรหรือเปล่า มัดแน่นครับผมพอดีช่วงที่ผมไปเอามันเดินข้ามฝั่งนู้นไม่ได้ นี่วิ่งมาอยู่นี่แล้ว เดี๋ยวมาดูตัวครับผมว่ามันเล็กหรือใหญ่ มา ไหนครับปลา โอ้โห อยู่นี่ สองโล สองโลมีแน่นอนตัวนี้ ดูโอ้โห ดูแล้วนะ ใหญ่เปล่า <laughs> งานแก้มือครับวันนั้นยิงไอตัวเล็กๆไปไม่ ไม่ได้สักตัวเลยครับวันนั้น ไอตัวนี้ผมเปิดกล้องพอดีเลย เปิดกล้องมามันเห็นไผ่ขึ้นเปิดกล้องรอเลยครับผม ได้ยิงจังหวะยิงพอดี เอ้ย ตัวบัลเริ่มเลย เที่ยงแล้ว ตัวนี้ใหญ่เว้ยตั้งแต่ยิงมาตัวนี้ใหญ่สุดแล้ว อ้วนด้วย หันหลังให้พอดีครับผมนี่โดนท้ายถอยทะลุเนี่ย ทะลุเหงือกเนี่ยครับผม ทะลุตรงนี้ ยิงท้ายถอยเนี่ย เข้าแบบนี้ไม่มีหลุด บ่ายโมงสี่สิบครับ ออกมาตั้งแต่สองโมงเช้า วันนี้ สองกลมครับนานาวันนี้กลมเล็กกับกลมใหญ่ครับ ตัวนี้สามถึงสี่ขีดครับผมไม่ใหญ่ครับตัวแรก ดูตัวนี้ครับผม หัวใหญ่กว่ากำปั้นผมอีก น่าจะสองโลได้อยู่ตั้งแต่ผมยิงมาน่าจะตัวนี้แหละใหญ่สุดครับ ดู ยาวเป็นศอกเลยครับผมอ้วนด้วยตัวนี้ใหญ่อ้วน ก็บอกลำนี้ครับ มากับศูนย์ครับผมเหมือนเดิมครับวันนี้ใช้เป็นสิบสี่มิลครับผมรูห้าครับสิบสี่รูห้า เงี้ยงที่ใช้ก็เป็นหัวพอกเงี้ยงเดียวนี่แหละครับผมเอาอยู่ครับสบายครับผม ยิงปลาคลองเล่นงานคลองไม่ต้องห่วงครับงานแบบนี้ ซื้อมาแล้วก็ตัดเงี้ยงออกครับ สวัสดมันจะไม่เกาะเยอะครับผม นี่ครับสองกลมครับนะนะวันนี้ ก็ช่วงบ่ายครับผม มาได้ช่วงบ่ายแล้วครับ นั่งเฝ้าตั้งแต่ ช่วงเที่ยงครับผมมาถึงตรงนี้นะครับ ก็เพิ่งจะเห็นขึ้นตัวเดียวนี่แหละจุดนี้มาแก้มือครับผมก็ยังได้อยู่ครับ คลิปก่อนก็ยิงไป ได้ตัวเดียวครับผมกับเคาะหัวตรงนั้นแหละ ก็โอเคครับพี่ๆนะนะ ฝากพี่ๆนะนะท่านไหนที่เข้ามารับชมใหม่นะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆช่องนี้ด้วยนะครับผม ฝากผลงานไว้ด้วยครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับพี่ๆนะนะ สวัสดีครับผม